สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง และสาม ทุกคนนะคะ ในวันนี้ครูสุก็จะมาพูดถึงเรื่องชีวิตที่ปลอดภัยอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า นักเรียนคิดว่าเด็กๆในภาพนี้ปฏิบัติเหมาะสมหรือไม่คะ ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะอ่ะ และทีนี้นักเรียนดูสิคะว่าภาพที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คุณแม่กำลังถืออาหารร้อนๆมา และเด็กสองคนนี้ก็วิ่งเล่นใช่ไหมคะ อ่ะ อาหารอาจจะหกใส่เนื้อตัวนะคะ และอาจจะทำให้เป็นแผลผุพอง เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มได้นะคะ ภาพที่สองนักเรียนเห็นไหมคะว่าเด็กกำลังจะทำอะไร เตาแก๊สใช่ไหมคะ หม้อกำลังเดือดแล้วเด็กๆกำลังจะเอามือไปจับที่หม้อที่กำลังเดือด น้ำร้อนอาจจะลวก เป็นแผลผุพองอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ต่อไปเรามาดูอุบัติเหตุภายในบ้านกันนะคะ อุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่คาดคิด ซึ่งเกิดจากการ หลายสาเหตุหลายประการเลยที่เกิดขึ้นได้ทุกที่และทุกเวลานะคะ สาเหตุของอุบัติเหตุในบ้าน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านมีหลายสาเหตุด้วยกัน ส่วนใหญ่มักเกิดจากการกระทำที่ไม่ปลอดภัยอย่างเช่น ความประมาท การไม่ระมัดระวังของผู้อยู่อาศัย สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านมีดังต่อไปนี้นะคะ การเคลื่อนไหวที่ไม่ระมัดระวัง อย่างเช่น การวิ่งเล่นในบ้าน การขึ้นลงบันได ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ ก็คือการไม่ระวังในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้มือหรือสิ่งของแหย่ปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟขณะมือเปียก หรือเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกิดการชำรุดนะคะ สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในบ้านก็คือการใช้ของที่ไม่ถูกวิธี อย่างเช่นเปิดแก๊สทิ้งไว้ จุดไม้ขีดไฟเล่น หรือใช้ของมีคมอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการป้องกัน การการป้องกันก็คือการกระทำที่ไม่ปลอดภัย อาจทำให้เราได้รับอันตรายนะคะ จนเสียชีวิตได้ ดังนั้นเราควรเรียนรู้วิธีการป้องกันดังต่อไปนี้นะคะ อันที่หนึ่ง ให้นักเรียนนะคะ ตรวจสภาพของของเล่นก่อนที่จะเล่นทุกครั้ง และพร้อมใช้งานเสมอนะคะ ไม่ควรเล่นสิ่งของที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างเช่น ของมีคม วัตถุไวไฟ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะคะ และไม่ควรวิ่งเล่นในบ้าน เพราะอาจจะชนคนอื่นหรือสิ่งของได้ ไม่ควรปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูงอย่างเช่นโต๊ะตู้ต้นไม้กำแพง อาจจะทำให้พลัดตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้ ไม่ ไม่เล่นของเล่นเสร็จ เสร็จแล้วต้องเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเข้าที่นะคะ เวลาเราเล่นเสร็จแล้ว ควรแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบทุกครั้งนะคะ ถ้าเกิดสิ่งผิดปกติอย่างเช่น น้ำมัน มีน้ำมัน น้ำ เศษแก้วที่พบ และพบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ วิธีขอความช่วยเหลือเวลาเกิดอุบัติเหตุ ให้รีบร้องขอความช่วยเหลือทันที โดยให้ผู้ใหญ่ได้ทราบทันที เวลาเราได้รับบาดเจ็บนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ให้รีบบอกอาการบาดเจ็บและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอย่างชัดเจน และถ้าบาดเจ็บเกิดขึ้นกับคนอื่น ให้รีบบอกสถานที่นะคะเกิดขึ้น และอาการของคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูซิว่า ให้นักเรียนดูภาพและบอกว่าภาพใดเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านที่ทำให้เกิดอันตราย และมีอันตรายอย่างไร อย่างเช่น ภาพที่หนึ่งมีดนะคะ ก็เกิดอันตรายได้นะคะ อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ สอง ตะกร้า สาม ไม้ขีดไฟ และสี่ เตาแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นไม้ขีดไฟและเตาแก๊สและมีดเป็นอันตรายนะคะ เกิดอาจทำให้อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ต่อไปให้นักเรียนดูภาพแล้วบอกวิธีความช่วยเหลือและวิธีป้องกันอุบัติเหตุกันนะคะ อย่างเช่น รูปที่หนึ่ง เด็กหกล้มพลัดตกหกล้มนะคะ วิ่งเล่นแล้วลื่นล้ม ให้รีบแจ้งผู้ใหญ่ทันทีนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ ให้เพื่อขอความช่วยเหลือ และวิธีการป้องกันก็รีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อทำแผลนะคะ ต่อไปข้อที่สองเห็นไหมคะ รูปที่สอง อ่าวิธีขอความช่วยเหลือก็รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ หรือเรียกผู้ใหญ่ที่อยู่บริเวณนั้น และไม่ใช้มีดปอกผลไม้เองนะคะ วิธีการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ก็รีบไปพบแพทย์ทำแผลนะคะ เบื้องต้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูสุก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า เรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ